ผ้ากาสาโมทนาให้พี่ห่มไว้ ได้ทำอย่างที่ตั้งใจ เลือกไปสู่แดนพระธรรม อยู่ที่ไหน พี่จง
你问我爱你有多深，我爱你有几分？我的情不移，我的爱。
ฮัลโหลคุณเจี๊ยบใช่เปล่า ค่ะ ค่ะช่วยสรุปเรื่องค่าเช่าที่ดินที่ว่าไว้ค่ะเมื่อปีที่แล้วค่ะมันจะถึงเวลาแล้วนะคะ ค่ะใช่ค่ะ ค่ะสักครู่นะคะ ค่ะใช่ค่ะ ยังไงก็ช่วยคุยกับหัวหน้าคุณอีกทีหนึ่งแล้วกันว่าจะตกลงกันแบบไหนดีเพราะเวลามันก็สั้นเข้ามาทุกทีทุกทีแล้วนะคะ ค่ะดิฉันไม่อยากจะให้คุณจะต้องมาคอยเราหรือว่าเราคอยคุณอีกต่อไปนะคะมันควรจะสรุปได้แล้วนะคะสำหรับภายในอาทิตย์นี้นะคะ
ความรักเอ่ย เจ้า ลอยลมมาหรือไร มาดล จิต มาดล ใจ เสน่หา ความรักมาจากใจหรือเปล่า เจ็บอีกแล้ว ความรักมาจากใจ หรือยัง ให้เฝ้าเรียกหา
ฮัลโหล
ฮัลโหลเล็กเหรอจ๊ะ นี่หมาม่าพูดนะ เนี่ยอยากจะให้เล็กพาหมาม่าไปหาหมอหน่อยคืนนี้อะจ๊ะเพราะว่าอยู่ๆมาก็
ติดประชุม
เอา อยู่ๆมาก็เจ็บมือขึ้นมามันร้อนนะมันปวดแสบปวดร้อนไม่ยังไงก็ไม่รู้ไม่เคยเป็นอย่างนี้มาก่อนเลยอะ
ติดประชุม ติดประชุม
อืมแล้วจะให้ม้าทำยังไงอะ
ให้เพื่อนบ้านพาไปก่อนไป
โอ้โหไปหาเพื่อนบ้านอีกแล้วเหรอเนี่ย
เออเดี๋ยวเล็กออกตังค์ให้อ่ะ
อืม โอ้ยแย่จังเลยอ่าอ่าอ่าโอเคแล้วอย่าลืมมาเยี่ยมหมาม่าบ้างนะ อ่าค่ะสวัสดีจ้า เซ็งจังเลย ติดประชุมติดประชุมทุกวัน
คุณพี่คะคุณพี่อยู่คนเดียวคุณพี่ต้องการคนทำช่วยทำความสะอาดไหมคะ พอดีช่วงนี้เด็กไม่อยู่ค่ะเด็กไปโรงเรียนพอดีหนูจะหารายได้พิเศษค่ะ คุณพี่ต้องการคนช่วยไหมคะ
แกนทำความสะอาดบ้านให้ดีๆนะจ๊ะแล้วก็ฝุ่นมันเยอะระวังวิทยุตกด้วยนะ
เดี๋ยวมึงส่งให้กูเลยนะกูจะวิ่งไปมึงส่งให้กูนะแล้วกูจะ ป้าให้กู กูวิ่งไปมึงส่งให้กูส่งหน้าอกอ่ะ เอากูวิ่งมามึงส่ง
ไม่เอาไม่เอาไม่ ร่วมมือเลยอะ เล่นด้วยกันกับเจ๊ คุณพี่ไม่ทานอะไรเหรอคะ เป็นไรหรือเปล่าคะ
อืมรู้สึกไม่ค่อยสบายอ่ะ
รอเดี๋ยวนะคะ คุณพี่ไม่ทานอะไรใช่ไหมคะ คุณพี่ไม่ทานอะไรเลยทานโมจิไหมคะ ทานแล้วไม่อ้วนนะคะ อร่อยนะคะ ของมีชื่อมาจากนครสวรรค์นะคะ ไม่เอาโยเกิร์ตไหมคะ ทานแล้วไม่อ้วนนะคะ ทานเสริมไหมคะ ยาสัก2 เม็ดไหมคะ ไม่เอาหมดตะกร้าแล้วนะคะ งั้นเดี๋ยวไปเอามามีอีกอย่าง
หลวงพี่ครับ ผลตรวจออกมาแล้วนะครับ หลวงพี่เป็นรูมาตอยด์
แต่อาตมาว่าอาตมาเป็นเกาต์จริงๆนะโยมหมอ
โรคเกาต์นี่มันต่างกันนะครับ โรคเกาต์เนี่ยเกิดจาก การที่ทานสัตว์ปีกเยอะๆแล้วมันมีกรดยูริกอยู่ในสัตว์ปีกแล้วมันไปทำลายกระดูก แต่ส่วนของหลวงพี่เนี่ยนะ เกิดจากโรครูมาตอยด์ซึ่งหมอเองก็ยังไม่ทราบสาเหตุที่ชัดเจนนักว่าเป็นเพราะอะไรแต่ถ้าหากว่าปล่อยทิ้งไว้นานๆนี่นะครับภูมิคุ้มกันจะไปทำลายแล้วก็ทำให้กระดูกเราเนี่ยเสียหายได้อาจจะส่งผลให้พิการได้เลยนะครับหลวงพี่ครับ
อาตมาว่าอาตมาเป็นเกาต์นะ
หลวงพี่เป็นรูมาตอยด์
ไอ้รูต่อยต่อยมอยมอย
รูมาตอยด์ครับหลวงพี่เอาล่ะคุณพยาบาล ช่วยพาหลวงพี่ไปรับยานะครับหลวงพี่อย่าลืมทานยาตามที่หมอสั่งนะครับ
นิมนต์หลวงพี่ค่ะ
อ๋อโอเคเดี๋ยวก่อนไปนี่เป็นพระจากวัดของที่วัดที่อาตมาอยู่นะหมอเนี่ยจะไม่เจ็บไม่ป่วยอาราธนาทุกวันนะตั้งนะโมสามจบทางอาราธนานังมังอาราธนานังสังฆังอาราธนานัง
โอ้
เชิญคุณปราณีแสงธีรกิจค่ะ
สวัสดีครับ คุณปราณีครับผลตรวจออกมาแล้วนะครับว่าเป็นโรครูมาตอยด์ระยะเริ่มต้นครับ
แล้วถ้าอย่างนั้นดิฉันจะเป็นอะไรมากไหมคะเราจะพิการไหมคะ
โอ้ยไม่หรอกครับโรครูมาตอยด์เนี่ยนะครับยิ่งเป็นระยะเริ่มต้นมาพบแพทย์จะมีสิทธิ์หายครับ
อือฮึ
คุณปราณีก็ไม่ต้องทำอะไรมากครับดูร่างกายให้แข็งแรงนะครับฉีดยาแล้วก็ทานยาตามหมอสั่งเท่านี้ก็ดีแล้วครับอ๋อมีอีกอย่างครับอย่าพยายามทานอาหารที่มีฤทธิ์ร้อนนะครับ มันจะส่งผลกับการกระตุ้นให้โรคเกิดอาการกำเริบได้ครับ
อ๋อเหรอคะเพิ่งดิฉันเพิ่งทานสมมาไม่นานนี้เองอะค่ะ
อ๋อเหรอครับถ้าอย่างนั้นก็พยายามลดนะครับหรือถ้าเลี่ยงได้ไม่ต้องทานเลยดีกว่านะครับแล้วก็หันไปทานวิตามินหรือแคลเซียมแทนเท่านี้ก็จะทำให้ร่างกายแข็งแรงขึ้นถ้าหากว่าคุณปราณีพอมีเวลานะครับก็ออกกำลังกายทำร่างกายให้เบิกบานแจ่มใส
อืม
เท่านี้อาการโรคก็จะมีสิทธิ์หายได้ครับไม่ต้องเป็นกังวลครับ
อ๋อค่ะ ก็โล่งอกหน่อย
ที่มาเจอคนงามไอ้คนงามมาเที่ยวดาวคะนอง นับว่าเป็นบุญของน้องมาพบ พี่ก็ทักน้องก่อน อยากไปอยู่จังที่สมุทรสาคร หากพี่ว่าวอนพูดมากลัวไม่จริง ใจ ยิ่งคบยิ่งไกล มั่นใจอ้ายเป็นคน ทั้งชีวิต น้องมีอ้ายคอยดึงไว้ โอ๊ย เจ็บอีกแล้วเหรอเนี่ย
พ่อแก่นช้างคะ เป็นอะไรมากไหมคะ จะพาไปหาหมอดีไหมคะ ไม่เป็นไรค่ะคุณนาย ป้าทนได้ค่ะ
เรามาดูแลตัวเองจากโรครูมาตอยด์กันเถอะ เราเป็นโรครูมาตอยด์เรามาแช่น้ำอุ่นกันเถอะ อย่าลืมทานยาตามที่หมอสั่ง อย่าลืมทานอาหารที่มีแคลเซียม วิตามินดี และวิตามินซี เพื่อบำรุงเนื้อเยื่อและกระดูกให้แข็งแรง เรามาออกกำลังกายเพื่อไม่ให้อ้วนไปกว่านี้กันเถอะ Let's go!
งองอมาอะมาจะงอนไปถึงไหนทำไมมันคิดถึงงอแล้วนะมาคุยกันซึ้งซึ้งได้แม่คนขี้หึงนะคะฮัลโหลฮัลโหลฮักนะชิวชิวก็ใจมันเต้นตึกตึกนะ คิดถึงดึกดึกก็เลยอยากโทรมาหา
เออแข่งว่างๆอย่าลืมพาเด็กมาเล่นด้วยนะ
เป็นที่นับหน้าถือตาของคนทั่วไป ไม่ใช่ต้องมาตกต่ำ เพราะคนอย่างข้าเจ้าค่ะ
คุณพระยาเทวราชที่ชี้แนะ
ทุกสิ่ง ต้องหลบต้องคอยปิดไว้เธอว่าฉันอยากให้คนร้อยคนบนถนนเหลียวมอง ฉันใส่ชุดสวย เธอก็ว่า ฉันอยากให้สายตาสิบสิบคู่หันมาดูฉัน
สิ่งที่ผมถืออยู่นี่คือหินภูเขาไฟสามารถรักษาได้ทุกโรค มันคือการดึงพลังจากร่างกายของเรา เรามาดูกันนะครับ ก่อนถือหิน เห็นไหมครับ กดลงไปที่มือไม่มีแรงต้าน และคราวนี้เรามาดูกันนะครับ โอ้โห ไม่น่าเชื่อ กดเท่าไหร่ก็ไม่ล้มครับ ไม่ใช่จะมีกันได้ทุกคนนะครับ ต้องเป็นคนที่ถูกเลือกเท่านั้น
อืมค่ะ โหงานมันยุ่งมากนะแต่คุยกันยังไงวันนี้คงจะคุยกันไม่จบอะนะ วันนี้ก็ถึงบ้านแล้วเดี๋ยวยังไงไว้คุยต่อพรุ่งนี้แล้วกัน นะ อืมใช่ใช่ใช่ โอเคจ้าสวัสดีจ้า โอ้
หนูเห็นบ้านคุณพี่ไม่มีทีวี หนูเลยยกทีวีมา ดูละครกันไหมคะ
เจ้าค่ะ ตกลงเองยังไม่ตอบข้าเลยนะ ข้ามีอะไรด้อยกว่านางชุ่มคะ ไม่มีเลยเจ้าค่ะทูนหัวของบ่าวงดงามไร้ที่ติเลยเจ้าค่ะทั้งสวยกว่าขาวกว่า สง่ากว่า ที่สำคัญรูปร่างหน้าตาลึกก็กินค่ะเกิดมาในชาติตระกูลที่สูงส่งสิริรวมแล้วก็เหนือกว่าทุกข้อเจ้าค่ะ แล้วทำไมคุณพี่วิรัตถึงไม่เลือกข้าล่ะทำไมคุณพี่วิรัตถึงไม่รักข้า โอ๊ยไม่จริงเจ้าค่ะทูนหัวของบ่าวเจ้าค่ะใครๆก็รุมรักรุมแย่งทูนหัวของบ่าวกันทั้งนั้น
ทีนี้เหรอท่านขุนพิทักษ์มาหาคุณลำพึงเขาพูดกันให้ทั่วตลาดคราวนี้ท่านพญาเทวราชคงได้ท่านขุนพิทักษ์เป็นเขยแน่ๆ
มาทานข้าวกันดีกว่าคุณพี่
พวกท่านพูดอะไรกัน
จ้า
ท่านขุนไว
เป็นยังไงดูละครเรื่องบ่วงบาปแล้วเป็นยังไง สนุกไหม
คุณพี่ได้ดูไหมคะตอนที่ไอ้พลอยมันแย่งขุนพิทักษ์กับชุ่มอ่ะ
อืมไม่ค่อยได้ดูอะหนังเรื่องนี้แต่เห็นคนอื่นเขาติดดูกันเยอะแยะเนาะ
พลอยมันรักขุนพิทักษ์มากแต่ขุนพิทักษ์เขามารักคนใช้ไงคนใช้ที่เป็นที่ชุ่มแสดงอ่ะ
อืม แล้วยังไงอีกอะ
แล้วทีนี้มันรักขุนพิทักษ์ไงขุนพิทักษ์ไม่รักมันมันก็เลย ไปหาหมอเสน่ห์ใช้เสน่ห์ไอ้เล่นไอ้นั่นน่ะ
อืม
ไสยศาสตร์อ่ะ
อืม
แล้วขุนพิทักษ์ก็ไม่รักมัน ขุนไวยรักมันมากเลยนะขุนไวยอ่ะ
อืมเป็นยังไงอีกอะ แล้วเรื่องมันเป็นยังไง
หนูเล่าตอนจบให้พี่ฟังเลยดีกว่าไหม
อืมอืมสรุปเลย
ว่าพลอย มันทำบาปไว้เยอะแล้วผลสุดท้ายกรรมสนองมันอ่ะ แล้วมันโดนไฟไหม้อะ โดนไฟไหม้หัวโล้นเลยนะผมหลุดหมดเลย
อืม
แล้วทีนี้ขุนไวยก็ตามไปหาเจอแล้วทีนี้ก็เอามันมารักษา
อืม แล้วยังไงอีกล่ะ อ้าว อะไรนั่นทำอะไรเนี่ย
อ๋อพอดีหินภูเขาไฟค่ะ
อ้าว
เอาหนูเอามา ดื่มแล้วก็รักษาเนี่ยหนูปวดมือค่ะ
อ้าว เธอดูแล้วมือเธอเหมือนกับเป็นโรครูมาตอยด์นะเนี่ย นั่นน่ะเขาเรียกว่าโรครูมาตอยด์ แล้ว ฉันก็เคยเป็นมาก่อนแต่ว่าตอนนี้ฉันหายแล้วฉันไปรักษาหมอมา อ่าฮะยังไงเธอต้องรักษากับคุณหมอมากกว่านะไม่ใช่มาดื่มน้ำศักดิ์สิทธิ์อะไรแบบนี้นะ
ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวหนูทานตรงนี้เดี๋ยวมันก็หาย
โอ้ยอย่าไปเชื่ออะไรแบบคนโบราณสมัยก่อนนู้นเลยสมัยนี้โลกวิทยาศาสตร์ของการแพทย์เจริญก้าวหน้ามากเลย หนูต้องรักษาทางหมอมากกว่าไม่ใช่มารักษา ทางน้ำศักดิ์สิทธิ์อะไรนี่ไม่ได้หรอก จะไปเชื่อเลย ที่ฉันหวังดีแล้วนะฉันถึงแนะนำอ่ะเพราะว่าเดี๋ยวอีกไม่กี่วันหมอก็นัดฉันไปตรวจอีก แล้วยังไงฉันจะให้เธอไปด้วยกันกับฉันนั่นแหละ นะ
ไม่เป็นไรค่ะ
อ้าว
หญิงเกรงใจ
เฮ้ยไม่ต้องเกรงใจหรอกโรคภัยไข้เจ็บเพื่อสุขภาพของเราเอง
เรามาดูแลโรครูมาตอยด์กัน มาดูกัน ชูสองมือขึ้นมาเกี่ยวก้อยสัญญาทำพร้อมกัน ทำพร้อมกันหนึ่งคือทานยาเป็นเวลาสองยาไปยกของหนัก สามคือชูสองมือขึ้นมาบริหารคอกัน เย้ เริ่มต้นที่ปลายนิ้วมือนิ้วมือ ต่อตรงที่ข้อนิ้วมือนิ้วมือ แล้วไปที่ข้อข้อมือข้อมือ ที่ข้อมือ ที่ข้อมือ แบมือขึ้นมาแล้วกางแล้วกาง เอามือประกบขึ้นลงขึ้นลง หลังมือประกบแล้วทำซ้ำกัน อีกสักที อีกสักที เริ่มต้นที่ปลายนิ้วมือนิ้วมือ ต่อตรงที่ข้อนิ้วมื นิ้วมือ แล้วไปที่ข้อข้อมือข้อมือ ที่ข้อมือ ที่ข้อมือ แบมือขึ้นมาแล้วกางแล้วกางเอามือประกบขึ้นลงขึ้นลง แล้วมือประกบแล้วทำซ้ำกัน อีกสักที อีกสักที
อยากจะฟังเสียงเพลงให้ใจครื้นเครงเพลงนำบอกให้ฟังสักคำตัวฉันจะทำตามใจ
จงลืมความทุกข์ตัวเอง มาฟังเพลงกล่อมดวงใจ เพลงจะพาอารมณ์ไป สู่สุขใจในแม่โบจันจะ
อยากจะฟังเสียงเพลงให้ใจคลื่นเพลงเพลงนำบอกให้ฟังสักคำตัวฉันจะทำฉันได้
จงลืมความทุกข์ตัวเอง มาฟังเพลงกล่อมดวงใจ เพลงจะพาอารมณ์ไป สู่สุขใจในแมมโบจัดจ้า